สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามติดชีวิต Messenger ตอนนี้ผมอยู่นิคมบางปู ผมมารับเช็คที่นิคมบางปู งานแรกนะครับ งานแรกที่นิคมบางปู วันนี้แดดก็จะร้อนหน่อยนะครับ เสร็จจากนิคมบางปู ผมจะไปต่อที่ เดอะแกรนด์พระราม 9นะครับเดอะแกรนด์พระราม 9นี่อยู่ถนนพระราม 9ตรงเซ็นทรัลพระราม 9นะครับ วันนี้ขออนุญาตแลกบัตรคืนก่อน
บริษัทอะไรนะลืม
Quick ERP ครับ Quick ERP ครับผมขอบคุณมากครับ นะครับ พอดีแลกบัตรคืนครับพี่โรบอกเขา นี่ครับที่คมบางปู นี่อากาศก็จะร้อนนิดนึง มีแม่ค้าส้มตำด้วยนี่ นี่จะไป นิคมบาง จากนิคมบางปู จะไปต่อที่ถนนพระราม 9นะครับ ตรง เดอะแกรนด์พระราม 9หรือเซ็นทรัลพระราม 9นะครับ ตอนนี้นิคมบางปู คมบางปู แดดร้อนมากนะครับนี่ผมก็ใช้มอเตอร์ไซค์คันนี้ครับ มอเตอร์ไซค์ผมไปดูครับว่า ไป รับเช็คที่ถนนพระราม 9เดี๋ยวเจอกันที่พระราม 9ครับ ครับผม ไปครับ แลกบัตร แป๊บนึง เปิดเข้าแล้ว 33ด้านใน ตึกชั้น 33นะครับ นี้สาย28นะครับเดี๋ยวรอลิฟต์สักครู่นะครับ เดี๋ยวรอลิฟต์สักครู่ ลิฟต์กำลังขึ้น เปิดไม่รอเลย มาถึงแล้วครับแกรนด์พระราม 9ปึ๊บไปชั้น 33ปึ๊บ ลิฟต์จะ เร็วนิดนึงนะครับแป๊บเดียว นี่อยู่ชั้น G ชั้น G มันจะขึ้นชั้น 33นะครับดูครับความเร็วของลิฟต์ เร็วมากนะครับ ดูครับดูครับ ดูครับ ปืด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  ปืดความเร็วของลิฟต์นี่เร็วมากครับ อยู่แกรนด์พระราม 9นะครับ เดอะไนน์แกรนด์พระราม 9ตอนนี้ ไปรับเช็คที่ ชั้น 33 33โอ้โหถึงแล้วครับเดี๋ยวออกจากลิฟต์ก่อน 33มาถึงแล้ว ถึงแล้วนี่ไง AMA อยู่นี่เจอแล้ว AMA มารีน แป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตรับเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เช็คมาแล้วครับ เช็ค เดี๋ยวลงลิฟต์ กด ลงครับ <coughs> เดี๋ยวรอสักครู่ครับตอนนี้ได้เช็คแล้ว แล้ว ต่อไปอีกที่หนึ่งผมจะไปที่ สิรินธรซอย7บางพลัดนะครับบางพลัด เจอกันเดี๋ยวไปเจอกันที่บางพลัดครับเจอที่บางพลัด สิรินธรซอย7แล้วดูว่าต่อไปผมจะไปที่ไหนอีกเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ไปครับ มาแล้วครับมาถึงแล้วครับ มาถึงแล้ว สิรินธรซอย7ขอให้ปิดหน้ากากอนามัยนะครับอันนี้อยู่สิรินธรซอย7รอวางบิลครับ รอวางบิล ที่เขาก็สวยนะครับ สิรินธรซอย7เมื่อกี้ผมมาจากเซ็นทรัลแกรนด์ ไม่ใช่นะ มาจากแกรนด์พระราม9เดนายแกรนด์พระราม9รับเช็คแล้วก็มาวางบิลต่อที่สิรินธรซอย7สิรินธรซอย7จากสิรินธรซอย7เขตบางพลัด ผมก็จะไป เรียก2ที่ เหลืออีกประมาณ2ที่ อีกที่หนึ่งอีก2ที่ที่จะไปคือ อะไรนะมหาชัยตรงท่าฉลอม ผมจะไปท่าฉลอม ผมจะไปวางบิลที่ท่าฉลอม ที่หนึ่ง เพราะว่าน่าจะติดบ่ายตอนนี้ก็ผมก็รอประมาณ ช่วงเที่ยงผมก็จะวิ่งไป จากสิรินธรซอย7ผมก็จะวิ่งไปเรื่อยๆผ่านปั๊มอะไรผมก็จะแวะพัก ร่างกายไปด้วยมันเหนื่อยมันร้อนนะครับ แล้วผมก็จะไปต่อที่ ท่าฉลอม วางบิลที่ท่าฉลอมเสร็จจากท่าฉลอมก็จะกลับมา ตรง กระทุ่มแบนนะครับกระทุ่มแบน <coughs> เสร็จจากท่าฉลอมก็จะมากระทุ่มแบน แล้วเสร็จจากกระทุ่มแบนก็คือน่าจะเสร็จแล้วล่ะงานวันนี้ นะครับวันนี้งานน่าจะเสร็จแล้วล่ะ <coughs> เหลือ2ที่ช่วงบ่าย ช่วงเช้า เมื่อตอนเช้าที่ผมออกมา <coughs> ผมไป งานแรกผมไปที่นิคมบางปู นะครับนิคมบางปูก็เช้าถึงบ่ายสาม ตรงแกรนด์พระราม9เดือนนาย ก็9โมงถึงเที่ยง แล้วก็มีตรง TI ตรง สิรินธรซอย7นั่นก็คือ 9 โมงถึงเที่ยงเหมือนกัน3งานเนี่ย ผมออกจาก ที่ผมอยู่ถนนรามคำแหงนะครับน่าจะประมาณ9 โมงผมวิ่งไปบางปูก่อน เสร็จจากบางปูผมก็ปื๊ดมาเดินแกรนด์พระราม 9นะครับตรงเดินทางแกรนด์พระราม 9พอเสร็จจากนั้นปุ๊บ ผมก็วิ่งมาที่ สิรินธรซอย 7อันนี้คือเที่ยงนี่3ที่ผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมเสร็จเรียบร้อยในงานเที่ยง อีก2ที่คือท่าฉลอมกับ กระทุ่มแบนคือทั้งวันเช้าก็ได้บ่ายก็ได้ผมก็เลยวิ่งตอนเช้าก่อน แล้วก็อีกตอนบ่ายผมจึงจะ ไปที่ท่าฉลอม ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ท่าฉลอมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมมา ถึงท่าฉลอมแล้วนะครับมาวางบินที่ท่าฉลอม เดี๋ยวดูบรรยากาศท่าฉลอมก่อน อาจจะมีเสียงลมนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยดูบรรยากาศท่าฉลอมอันนี้เป็นสุขาภิบาลแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ นี่สุขาภิบาลแห่งแรกของประเทศไทย ก็จะมีวงเวียน มีหอนาฬิกาอันนี้วงเวียนนะครับ วงเวียน ท่าฉลอมครับนี่จะเป็นเนี่ยครับ สุขาภิบาลแห่งแรกของประเทศไทย สุขาภิบาลหัวเมืองนะครับ เรียกสุขาภิบาลหัวเมือง เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับนี่ เนี่ยครับสุขาภิบาลหัวเมืองแห่งแรกของประเทศไทย ที่ ถ้าจำไม่ผิดก็ รู้สึกจะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะมันจะมีข้อมูลอยู่ว่า สุขาภิบาลหัวเมืองแห่งแรกของประเทศไทยนี่อยู่ที่ท่าฉลอม นี่นะครับ เนี่ยบรรยากาศท่าฉลอมนะครับสุขาภิบาลแห่งแรกของประเทศไทยอยู่ตรงนี้ นะครับนี่นะครับสุขาภิบาลหัวเมืองแห่งแรกของประเทศไทยตรงนี้ ท่าฉลอม เสร็จจากท่าฉลอมแล้วไปดูว่า ผมจะไปที่ไหนต่ออีกครับเพื่อนๆ พี่น้องครับ ไปด้วยกันเลยไปต่อกันที่ กระทุ่มแบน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 กระทุ่มแบนครับไปต่อที่กระทุ่มแบน ครับผมตอนนี้ ท่าฉลอมมีโรงพยาบาลแล้วนะครับ ท่าฉลอม มีโรงพยาบาลแล้วนะครับ นั่นคือโรงพยาบาลท่าฉลอมครับเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปีที่แล้ว นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยครับโรงพยาบาลท่าฉลอมเมื่อก่อนตรงนี้จะไม่มีนะฮะ รู้สึกจะเป็นของ องค์การมหาชนนี่ไงนี่แหละครับเนี่ย โรงพยาบาลท่าฉลอม เห็นไหมครับ โรงพยาบาลท่าฉลอม นะครับ นะครับโรงพยาบาลท่าฉลอม เดี๋ยวไปเจอกันที่กระทุ่มแบนครับอีกที่หนึ่ง ไปเลยครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆเมื่อกี้ ผม วางบินอยู่ ท่าฉลอม ตอนนี้ผมมาถึงกระทุ่มแบนครับ กระทุ่มแบนมาวางบินที่กระทุ่มแบนอีกที่หนึ่ง ไม่ค่อยชัดนะครับแดด <laughs> ที่กระทุ่มแบนครับวางบินเสร็จเรียบร้อยครับเป็นบริษัทยาของบริษัทญี่ปุ่นบริษัทใหญ่ครับ บริษัทใหญ่ ก็มาทุกเดือนนะครับ <coughs> ทีนี้ วันนี้ก็ จะสรุป งานที่ผมวิ่งนะครับ งานที่ผมวิ่งวันนี้ตั้งแต่เช้าเลยงานที่หนึ่ง ผมวิ่งไปวางบินที่นิคมบางปู นะครับแล้วผมก็มา เซ็นทรัลแกรนด์พระรามเก้า นิคมบางปูผมใช้เส้นทางออกจากนิคมบางปูก็มาเรียกคลองขุด เขาเรียกถนนบางพลีตำลุบางพลีตำลุชื่อเขานะครับแต่ว่าคนตัวแถวนั้นเขาจะเรียกคลองขุด วิ่งมาคลองขุดแล้วก็มาเจอถนน บางนาตราดบางนาตราดก็เลี้ยวซ้ายบางนาตราด วิ่งตรงมาถึงตรง แยกสี่เอี่ยมติดตัดศรีนครินทร์นะครับผมก็ <coughs> วนซ้ายวิ่งถนนศรีนครินทร์มาถึงตัดถนนพระรามเก้าก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายวิ่งถนนพระรามเก้าเลย เก้าก็มาเจอ ตรงแกรนด์เดอะไนน์พระรามเก้านะครับ เสร็จจากที่ตรงแกรนด์เดอะไนน์ก็ผมก็ไป วางบินที่ บางพลัดนะครับบางพลัดนี้ สิรินธรซอย7นะครับตรงบางพลัด ครับผมเสร็จจากบางพลัด ผมก็มา ท่าฉลอม จากบางพลัดนี่ผมใช้เส้นทาง ถนนบรมราชชนนีนะครับวิ่งบรมราชชนนีนี่ยาวเลย ออกจากสิรินธรซอย7จะเป็น ออกจากสิรินธรซอย7จะเป็นถนน สิรินธรนะครับพอมาถึงตรงต่างระดับปิ่นเกล้าเราก็วิ่ง ตรงถนน บรมราชชนนีมาถึงสาย4พอถึงสาย4เราก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายสาย4ก็วิ่งตรงมาเลยครับตรงมาอย่างเดียวเลย ตรงมาอย่างเดียวครับจนถึงอำเภอเมืองสมุทรสาคร เขาจะมีป้ายบอกว่า สมุทรสาคร สมุทรสงครามแล้วก็วิ่งสมุทรสงคราม วิ่งสมุทรสงครามแล้วก็วิ่งตรงมาจะเป็นถนนพระราม2เป็นถนนพระราม2นะครับ พอถึงพระราม2เส้นพระราม2ปุ๊บนะข้ามแม่น้ำท่าจีนปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายเลยเลี้ยวซ้ายจะเป็นท่าฉลอม ท่าฉลอมนี่ เป็นตำบลท่าฉลอมนะครับอำเภอเมืองมหาชัย ฉลอมเสร็จจากท่าฉลอมก็ กลับออกมาก็วิ่งมาพระรามสองก็มากลับรถพระรามสอง กลับรถมาปุ๊บก็จะมีป้ายบอกว่าถนนอำเภอกระทุ่มแบน วิ่งเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงมาเลยครับก็ถึงโรงงานที่รับเช็ควางบิลเขานะครับ วันนี้ก็คือจบ งาน5ที่1 2 3 4 5งาน5ที่ครับ เสร็จเรียบร้อยด้วยดีครับ ก็นี่นะครับผมชอบอย่างนี้ผมชอบวิ่ง Messenger ผมเห็นงานเขาเสร็จ ทำงานเขาเสร็จวางบิลให้เขาเสร็จเคลียร์เอกสารให้เขาเรียบร้อย ก็ภูมิใจนะภูมิใจ ภูมิใจ ภูมิใจครับ งานเขาเสร็จลุล่วงไปด้วยดีเพราะว่ายอดการวางบิลรับเช็คเนี่ย บางทีมันหลายแสน บางทีมันเป็นล้านอะไรเงี้ยครับยอดของเขาอะนะ เราก็ต้องทำให้เขาสำเร็จ ภูมิใจครับ รับเช็ควางบิลสำเร็จ ก็หมดหน้าที่นะครับ ผมก็ ชอบอย่างเงี้ยครับชอบวางบิลรับเช็ค ได้ไปตรงนั้นตรงนี้ สนุกสนานอะไรเงี้ยขับรถไปโน่นตรงนี้ มันไม่ค่อยจำเจนะครับ ไม่ค่อยจำเจ ก็ใช้ประสบการณ์นิดนึงครับในการวิ่ง Messenger ครับเพราะผมก็ จบแค่ป.6 เองผมก็มาศึกษา เอกสารนู่นนี่นั่นว่าเขาทำกันยังไง เอกสารอย่างนี้เป็นยังไงรับเช็ควางบิลเป็นยังไง อะไรเงี้ยครับเราก็จะคุ้นเคย พอเราคุ้นเคยเราก็จะรับงานเขาได้เขาก็ไว้ใจเรา นะครับ ก็เสร็จแล้วผมก็จะเรียบร้อยแล้วครับก็กลับผมก็จะใช้เส้นทาง สายสี่แล้วก็ไป เข้าบรมราชชนนีวิ่งเข้าทะลุบางพลัดเลยครับกับเส้น อนุสาวรีย์ชัยเส้นพระรามเก้า ก็คือกลับออฟฟิศ นะครับ ก็ นี่ครับชีวิต Messenger ก็เป็นอย่างนี้ครับทั้งแดดทั้งร้อน อันนี้ก็ร้อนร้อนอยู่ครับกระทุ่มแบนร้อนมากครับ ก็ยังไงก็ ขอฝากเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านทุกคนทุกท่าน ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้ ครับผมนะฮะ ตามติดชีวิต Messenger ช่องตามติดชีวิต Messenger ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ ผมก็ลองทำดูอยากทำดูว่าการทำ YouTube เป็นยังไงนะครับ ก็ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ